สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ใช้งาน iPhone ในรุ่นที่ไม่มีปุ่ม Home ตั้งแต่ iPhone เท็น ขึ้นไป แล้วพบว่าทุกครั้งที่เปิดหน้าจอล็อกขึ้นมา จะต้องเห็นเส้นขีดแนวนอนที่มุมบนขวาของหน้าจอ ใต้สถานะสัญญาณอยู่เสมอเลยครับ เส้นขีดนี้มีไว้ทำไม แล้วทำยังไงถึงจะปิดได้ ทำยังไงถึงจะทำให้หายไป ดูแล้วหน้าจอไม่สวยเลย วันนี้เราไปดูกันครับ เส้นนี้คืออะไร แล้วจะเอาออกเองได้ยังไงทำได้ง่ายมากๆ แถมยังทำให้เครื่องปลอดภัยยิ่งขึ้น ไปชมกันเลยครับ จริงๆ แล้วเส้นนี้ Apple ออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกให้เราทราบว่า เราสามารถแตะที่มุมบนขวาของหน้าจอล็อก แล้วลากลงมาเพื่อเปิดศูนย์ควบคุมให้สั่งงานได้ง่ายๆนั่นเองครับ เช่น เวลาที่อยากจะเปิดปิดสัญญาณไร้สายต่างๆ จับเวลาเปิดเครื่องคิดเลข หรือตั้งค่าต่างๆ ก็ทำได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องปลดล็อกเครื่องก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดไม่ให้มีเส้นตรงนี้แสดงขึ้นมา ก็ทำได้ง่ายๆ เราไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปแตะ Face ไอ ดี และรหัส จากนั้นป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่อง ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะปิดสวิตช์ศูนย์ควบคุม เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อเปิดหน้าจอล็อกขึ้นมา ก็จะไม่มีเส้นขีดแสดงขึ้นที่มุมบนขวาของหน้าจอแล้วครับ และการปิดศูนย์ควบคุมในหน้าจอล็อกนี้ แม้จะทำให้ความสะดวกในการตั้งค่าลดลง แต่ในทางกลับกันก็ป้องกันไม่ให้คนที่เก็บเครื่องของเราได้ เข้ามาปิดเน็ตทำให้เราไม่สามารถติดตามตำแหน่งของเครื่องได้นั่นเองครับ แต่ใน iOS สิบห้า มีข่าวดีคือ Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติในการระบุตำแหน่งของเครื่องได้ แม้จะถูกปิดเครื่องหรือล้างเครื่องได้ด้วยครับ ซึ่งมีประโยชน์และน่าใช้มากๆ เพื่อนๆ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ